วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดู แพชูชีพนะครับ หรือ ที่เขาใช้ในเวลาสละเรือใหญ่นะครับ เป็นแพชูชีพดำรงชีพในทะเลนะครับ เมื่อเราสละเรือใหญ่นะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปชมกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นแพชูชีพนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างจะเขียนว่า นี่ครับ แบงคอกนะครับ ก็คือ ของในไทยนะครับ นี่ก็คือเป็นชื่อของเรือนะครับ นี่จะเป็นบอกจะบอกที่สร้างนะครับ ที่สร้างของแพชูชีพนะครับ ก็จะบอกวันหมดอายุนะครับ แล้วก็จะบอกถึงจำนวนของบรรทุกนะครับ เรามาดูขั้นตอนการปล่อยกันนะครับ การปล่อยจะมีสองระบบนะครับ จะมีระบบ แมนนวลแล้วก็ระบบออโต้นะครับ ซึ่งระบบ automatic นะครับ เมื่อเรือจมไปนะครับ อยู่ที่ความลึกประมาณ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรนะครับ ความลึกเจ็ดเมตร คัตเตอร์อยู่ข้างในนี่ครับ จะตัดเชือก เชือกตัวนี้นะครับ ทำให้เชือกขาดแล้ว ตะขอที่หลุดออกนะครับ แพชูชีพก็จะลอยขึ้นนะครับ ซึ่งแพชูชีพจะลอยขึ้น เชือกตัวนี้ยังจะติดอยู่กับตัวนี้นะครับโครงสร้างของเรือนะครับ กระตุกเชือกตัวนี้นะครับ ซึ่งข้างในจะเป็นถัง ซี โอ ทู นะครับ ก็จะ ดันนะครับ ให้ตัวนี้หลุดออกนะครับ หลุดออกนะครับ แพชูชีพข้างในก็จะพองตัวขึ้นนะครับ ก็จะกางเป็นแบบนี้เลยนะครับ แพชูชีพก็จะกางก็จะลอยขึ้นนะครับ เมื่อแพชูชีพลอยขึ้นนะครับ เชือกตัวนี้ก็ยังติดอยู่กับเรือนะครับ เราต้องตัดเชือกตัวนี้ออกนะครับ ข้างในแพชูชีพก็จะมีอ่ะ พวกอาหารดำรงชีพในทะเลนะครับ ก็จะมีพวกเครื่องปฐมพยาบาล เครื่องส่งสัญญาณ หรือเครื่องขอความช่วยเหลือนะครับ ส่วน อ่า แมนนวลนะครับ เราก็ มาปลดเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรา ปลดตัวนี้ออกครับ ปลดตัวนี้แล้วอุ้มแพชูชีพตัวนี้นะครับ แพชูชีพตัวนี้ครับโยนทิ้งลงทะเลนะครับ โยนทิ้งลงไปในทะเลนะครับ ซึ่งเชือกตัวนี้ก็ยังผูกติดไว้อยู่นะครับ จากนั้นให้เราสาวเชือกนะครับ สาวเชือกอยู่บนเรือนะครับ ซึ่งแพชูชีพก็จะลอยไปตามน้ำครับ เราก็สาวเชือกตัวนี้ เมื่อ ได้ระยะ เชือกใกล้จะหมดนะครับ ให้เรากระตุกเชือกตัวนี้นะครับ ถัง ซี โอ ทู ข้างในนะครับ ก็จะทำงานนะครับทำให้แพชูชีพโผล่ขึ้นนะครับ จากนั้นใส่ชูชีพโหลดลงเพื่อไปขึ้นจากแพชูชีพนะครับ เพื่อเอาตัวรอดดำรงชีพในทะเลนะครับ นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับแพชูชีพนะครับ อ่าสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้นะครับ ถ้าเรารู้เราก็จะตอบให้ทุกคนนะครับ ถ้าคนไหนมีข้อแนะนำอะไรนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หายไปก็ไม่บอก